สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มทีมดัน rank เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือผมจะมาเล่นเซต combo ระเบิดไม่พอเพียงเท่านั้นที่สำคัญผมจะมาใช้ระเบิดที่เวลาเราจะปาเวลาที่แบบว่าปาไปศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงศัตรูจะไม่เห็นแสงระเบิดเตือนขึ้นมาเนี่ยคือ
สู้อย่างมีสไตล์
skin ระเบิด bug เนี่ยเขาดูดิเป็น skin ระเบิดตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรจะเกรียนโคตรจะดีผมจะมาเล่นให้ดูว่ามันจะโกงมันจะเกรียนแค่ไหนนะเขาดูนะมีใครเคยโดนไหมแบบว่าเอ้ยเราก็ยืนแบบอยู่ดีๆทำไมระเบิดมันมาจากไหนแบบบึ้มที่บนหัวเราเลยวะอะไรเงี้ยมาเราเลยรอบนี้แหละพี่เล่นให้ดูว่าระเบิดเนี้ยมันจะแรงยังไงนะผม ที่สำคัญใน skill อันวาโลที่ผมเอามาด้วยวันนี้ก็คือเพิ่มความแรงของปืนระเบิดด้วยนะผมพวกปืนไฟพวกแบบปืนระเบิดของโทกอนเลยบอกเลยว่าอย่างแรงนะผม เดี๋ยวจะเล่นโทกอนในวันนี้เพราะว่ามันยิงระเบิดได้นะครับผมแล้วก็ปืนไฟ ถ้าเจอนะ แต่ก่อนอื่นคือต้องหาระเบิดให้ได้ ไอ้หนุ่มเฮ้ย ปืนไฟ โอเคคนดูเอาละเฮ้ยมันจะมีคนขึ้นมานะครับ ขึ้นมาปะวะ มันวิ่งวนบ้านนี่หว่า โอเคล่วงหนึ่ง เอ้า โดนลัด ได้ไงอะ เหลี่ยมไหนยิงได้อะคนดู อ๋อเหลี่ยมตรงนั้นนะครับผม โอเคเข้าใจละ ยิงไอ้ปืนระเบิดเมื่อกี้คนดูถ้าสมมติว่าเรายิงอะในแมปอื่นนะ ถ้าแบบเราไม่มีปืนไฟอะใช้ปืนจรวดได้นะ คือยิงเม็ดเดียวนี่คือแบบไอวอลหายเป็นดงเลยนะครับ ขึ้นล่วงไปหนึ่งนะ ประตูอยู่ฝั่งข้างหน้านู่นเลยอุ้ยใกล้ๆนี่ก็มีงานเข้าละ อุ้ย อุ้ยวางไอวอลดีเลยจัด ไม่ทันว่ะคนดูอุ้ยแล้วใครคือวุฒหลานหนุ่ยวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยแล้วไม่มีเหรียญพอด้วยโอ้โห งานหยาบกำลังจะมาชุบเพื่อนเก็บของเลยไอ้บ้าเอ้ยเราเจอตัววีเหมือนกันด้วยนะครับก็ดู งานแค้ว โดนเปิดหัว โอ้เพื่อนจะมีเหรียญชุบเรานะ โอ้เสียดายมากเลย <laughs> คือผมแบบวิ่งมาแล้วแต่ผมไม่เห็นตัวมันไงวางไอ้วอลไปหมดแล้วนะครับผมจะมาเก็บไอ้วอลตรงนี้สรุปโดนเข้าจังๆเลยไม่รอดเดี๋ยวปีโป้มาเหยียบเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวปีโป้แบบชุบเราได้โอเคสวยเลย ผมจะกลับไปเอาศพเดิมนะคอนโด รอบนี้เราต้องแบบว่าแก้แค้นตัววีให้ได้เมื่อกี้แต่เหมือนเขาจะโดนยิงตายไปนะ มีคนอยู่ข้างล่างเรา ไหมมีไหมเฮ้ยไม่มี วงฟ้าจะเหมือนจะไม่มีใครนะครับหวังว่าจะยังไม่เก็บ M8 เราไปเด้อ อ๋อมีคนตายข้างล่าง
Triple kill. Team Wipeout.
โอเค หมดตี้ไปหนึ่งหมดตี้ไปหนึ่ง มาแต่ใด เพื่อนเราเกิดบนนะครับมาดู คือตอนนี้น่ะวิธีจะหาระเบิดคือผมต้องแบบมีเหรียญเยอะๆนะแล้วก็
Go for the arsenal.
ไปหมุนเปิดกล่องอ่ะแล้วก็เอากล่องอ่ะลุ้นดูว่าในกล่องจะมีระเบิดเยอะแค่ไหน เจอบ้างไหมเฮ้ยเจอมา2ก้อนแล้วครับผมรู้สึกว่าหลังๆมาระเบิดมันฟาร์มหายากเลยทุกคนดูเนาะ ฟาร์มหายากจัดๆนะครับ ดูเหมือนว่าเมืองนี้ผมจะเคลียร์อยู่นะ น่าจะเคลียร์เมืองได้นะครับเฮ้ยมีคนมา บนล่างเลยช็อตนี้เสียดายโอ้โดนอีกแล้วโดนเขาฆ่าอีกแล้ว อุ้ยแล้วเพื่อนเรามีเหรียญอยู่ครับผม 1,000 มันต้องมีการล้างแค้นมันต้องมีการล้างแค้นเกิดขึ้นโอเคเพื่อนมาเพื่อนมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหน่อยละกัน
Help me!
โอ้โหเมื่อกี้ผมได้เปิดก่อนแต่ผมเปิดไม่ลงว่ะคอโด มีการแบบนอนให้ท่าด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยแล้วเสียดายเข็มจุ๊บผมเพิ่งซื้อไปอะผมได้ซื้อเสื้อเกราะใส่ว่ะไม่น่าเลย ตีเขาออกยังวะยังไม่ออกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องบินลงมาฟาร์มข้างหลังก่อนละ เฮ้ยเหมือนจะเห็นว่ะ เหมือนจะเห็นผมนะ ขอเก็บของก่อนโอ้แล้วไม่มีปืน AR ด้วยนะครับผม AR ที่ดีไม่มีด้วยประเด็นอะ เสีย M8 ไปอะ อุ้ยสกา ก็ถือว่าเป็น AR ที่ดี มีไหม เฮ้ยเงียบๆว่ะ เงียบๆนี้ก็ได้เวลาแบบเดินช้อปปิ้งเหรียญให้เพื่อนก่อน นั่น เพื่อนเราโดน เพื่อนเราโดนอีก เราได้มา5คริว กับการเจอตัววีวุฒหลานหนุ่ย เดี๋ยวเจอซียูหลานใครไม่รู้ เขาใส่ชุดหมูป่านะ ทำไมผมเห็นชุดเขาวะ ได้ยังไง หมดกันระเบิด2ลูกที่เอามายังไม่ได้ปลาเลยโอ้โห โอเคเพื่อนเกิดละ ผมจะลองซื้อของดูนะครับผมคนดู บินไม่โดน โดนไม่บินด้วยว่ะเฮ้ย ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วนะครับ แสดงว่าอาจจะข้ามไปเปิดตู้อ๋อข้ามไปเปิดตู้ โอเคเลย งั้นตาเว้ย M8 M8 โอเคปืนไฟแต่ไม่มีระเบิดที่เละและเหรียญก็หมดด้วย ประเด็นนะเหรียญไม่มีด้วยนะครับ ไปแล้วไปแล้วจ้า แสดงว่าน่าเปิดตู้อยู่เพื่อนผมก็อยู่ตรงบริเวณ โซนนี้เลยนะครับผม เฮ้ยอาจจะสู้กับเพื่อนเราอยู่หรือเปล่าต้องมาหาเพื่อนละไม่ได้การละ หลังกล่องนี้มีคนเหรอโอเค โอเคโดนเพื่อนเราไปหนึ่งนะครับผม เนี่ยขอเช็คหน่อยซิว่ามีคนหรือเปล่า ใจเย็นเพื่อนนี่เราเอง เพื่อนตกใจจะต้องแบบว่านี่เลยเหรอขอระเบิดได้ไหมเพื่อนโอเคโอเค โอ้ AW คู่ด้วยว่ะ AW คู่เลยเหรอ เล่นดีไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะคนดู ตรงไหนมันยิงเพื่อนเราวะ มันมีเข็มแน่เลยหลังหินนะผมเห็นมันลุกขึ้นมา ไอ้บ้าเอ้ยเราจะโดนโถมคนดูเพิ่มเลือดก่อนละกัน มันหน่วยนอกวงอีกตัวหนึ่ง หลังอย่าเพิ่งมานะ หลังอย่าเพิ่งมาเด้อ ตัวนี้กระดานมีเข็มแล้วด้วย หลังต้นไม้หนึ่งตัว โอ้โหยิงผิดอ่ะคนดูมาดูการจังหวะปาระเบิดนะผมบอกเลยว่าเตรียมฝันดีฝันหวานได้เลยครับน้องช็อตนี้ไปแล้วบรึ้มเรียบร้อย คือเขาจะไม่เห็นแสงระเบิดนะคนดู
Rampage.
ข้อดีของอยู่ตรงนี้แหละคือแบบไม่เห็นแสงระเบิดนะผมเฮ้ยทำไมมันกระโดดไม่ค่อยออกวะ เป็นไรในเกม Free Fire แป๊บนึง ปืนระเบิดอยู่ครบเพื่อนเราก็อยู่ครบนะ ซ้อมเกาะก่อน ต้องเข้าวงไปหาเพื่อนแหละครับตอนนี้เพื่อนอยู่ไหนเอ่ย โอเคเพื่อนผมสามารถเข้าวงกันได้หมดเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
ศพข้างบนเรายิงไปหมดแล้วเนาะเขาดูเนาะไม่ใช่ดิเราเก็บของไปหมดแล้วเนาะ เราเก็บของหมดแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่คนเฮ้ย มีคนมากับระเบิดแถวนี้ ใครวางวะ ก็ไม่เจอนี่หว่า ไหน1,300อุ้ยระเบิดเอา นี่เอา มาเรามีระเบิด5ก้อนแล้วก็ดูเอาแล้วโอ้โหเพื่อนตายพอดีขอโทษเลย แล้วเราจะหาตังค์จากไหนชุบเพื่อนได้ทีนี้ ขอเข้าวงก่อนละกันมีคนเปิดประตูวาร์ปขึ้นหลังคาไว้นะครับ น่าสนใจ
Thanks.
พี่ไปด้วย พี่ไปด้วยพี่ไปด้วย มาแล้วจ้าแต่เรายังไม่ล้างแค้นคนที่ชื่อวุฒิหลานหนุ่ยเลยอ่ะ หรือว่าซีเล็กหรือเปล่าวะใช่ซีเล็กไหมเนี่ย ซีเล็กชื่อวุฒิไง เฮ้ยเพื่อนยิงล่วงไปหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนยิงใครวะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ยคิงโซเยอร์เลยเหรอ เฮ้ยมันมีหลายตัวตัวนั้นนะก็ดูเราดูนะผมบอกเลยว่าปืนไฟเราแรงจัด ให้อีกเม็ดนึงแล้วกันก่อนจาก
Killing spree. Killing spree.
มันมีคนขี่รถมาข้างหลังผมอะ แต่ว่าไอ้ตี้เมืองข้างหน้าผมว่ามันวิ่งออกวงไปนะเขาดู นั่นไง วิ่งออกไปนู่นนะครับ เอาดาววง ขี่รถวนทำไมวะเนี่ย อ้าวมันดีด อะไรของพวกมันวะแต่ละตัว ตระมือตระเดนะ โอเคเพื่อชุบกันได้
Thanks.
เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่โดนเลย
There.
ที่ไหนวะน้อง อ่ะมันไปไหนแล้วทีม โอเค
Killing spree.
เดี๋ยวมันจะแบบมาแบบชาร์จเพื่อนผมไง ยังอยู่หรือเปล่า
Thanks.
ไหนลองเช็คดิระเบิดไร้กลิ่นระเบิดไร้เสียงระเบิดไร้แสง ไม่มีใคร นี่คนเหลือ13คนนะครับ เหมือนข้างในยังมีคนอยู่นะ ถ้าผู้ดู ข้างนอกก็มีเหรอ เดี๋ยวเพื่อนจัดการได้อยู่ ไหนว่าคน มีคนอยู่ข้างบนเหรอ
Team Wipeout.
อ้าว อ๋อบนหลังคานี่มีคนนะครับ ได้เลย เฮ้ยไปวอมันวางให้วอไม่ได้เหรอเขาดูตรงนี้ เขาดูนะ คือศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผม อุ้ยปาไม่ถึง มันไม่ได้ยินเสียงระเบิดเราแน่ๆไหมมันไม่หลบเลย แต่คือปาไม่ถึงเลย <laughs> ผมกะระยะไม่ถูกโอ้โห เกียร์ก็ดูเกียร์อยู่ไหมอันนี้เกียร์อยู่ไหม มันต้องลงนะศัตรูยังไงต้องลงนะครับ แต่ไม่น่าลงอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย
I need equipment. Killing spree.
วางประตูวาร์ปแล้ว
โถก็เราไม่เล่นเลยว่ะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
Spree.
ช่างมันละกัน โถก้อนจ๋ามาหาพี่หน่อยโอเคเราจะเปลี่ยนเป็นโหมดแบบยิงระเบิดรอเลยเขาดูนี่แรงๆบอกเลยว่าแรงๆทำไมเพื่อนเราวับรัวๆเลยวะ
วางประตูวาร์ปแล้ว I need equipment.
คนอยู่ไหนเพื่อนเราขอปาระเบิดหน่อย
Need equipment.
Team Wipeout.
มีตั้ง10ก้อน
Help me.
นี่แหละเขารู้จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ มันไม่รู้แน่ว่าผมปาระเบิด เรียบร้อย เรียบร้อยไหมช็อตนี้ บอกเลยว่าฝันดีครับน้องรัวๆ
Killing spree.
เหลือตัวเดียวเหรอ นี่ไงวุฒหลานหนุ่ยอยู่นี่วุฒหลานหนุ่ยโดน โดน เรียบร้อย วุฒหลานหนุ่ยโดนระเบิด ไปไหนวะ ฝั่งนี้เรียบร้อย <laughs> อ่ะยังไม่หมดอีกเหรอยังเหลือคนหนึ่ง อ๋อกระชุบตัวเองได้โอเค เรียบร้อยเลยสรุปไม่ได้ล้างแค้นนะครับผมไม่ได้ยิงเขาเลยอ่ะเขาโด